สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้วันพุธที่ 22 สิงหาคม 2555 ค่ะ อยู่กับคุณวรรณเย็นบุตรนะคะ ดิฉันธนวรรณ ปันทะโชติค่ะ
เรื่องใหญ่ของวันนี้นะครับก็ยังคงตามกันต่อหลายเรื่องที่เป็นผลมาจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานหนึ่งในนั้นครับก็คือความพยายามในการหารายได้จากทางรัฐบาลที่จะเอาไปใช้ตามโครงการต่างๆและตอนนี้รัฐบาลก็มีการเก็บเพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วสำหรับภาษีบาปที่เราเรียกกันหรือว่าเป็นการเก็บภาษีสรรพสามิตในกลุ่มของสุราแล้วก็ยาสูบแล้วการเก็บครั้งนี้ก็เก็บขึ้นมาพอสมควรเลยด้วยนะฮะ
แล้วก็มีการประกาศเก็บทันทีทันใดหลังจากที่ประชุมครม.เสร็จมีผลทันทีด้วยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลเองเนี่ยก็มีนโยบายมากมายที่ถือว่าเป็นนโยบายประชานิยมออกมานะคะหลายคนก็สงสัยกันนะว่าแล้วจะไปเอาเงินมาจากไหนนะคะล่าสุดเนี่ยชัดเจนนะคะว่าการบริหารจัดการเรื่องของภาษีเนี่ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะอย่างภาษีที่มีการประกาศใช้เมื่อวานค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นภาษีที่จะจัดเก็บเพิ่มนะคะสำหรับกลุ่มของบุหรี่แล้วก็สุราเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยขึ้นมามากขนาดไหนนะคะอย่างบุหรี่เองเนี่ยเขาบอกว่าจากเดิมที่ไม่เคยจัดเก็บเลยนะคะถ้าหากว่าคิดตามมูลค่าเนี่ยก็จะมีการจัดเก็บเพิ่มนะคะส่วน
ครับ ครับ
รวมเนี่ยเขาบอกว่าคาดว่าน่าจะขึ้นเนี่ยประมาณซองละ 3-10 บาทก็แล้วแต่ยี่ห้อกันไปนะคะ
ใช่ฮะ
ส่วนสุราเนี่ยก็มีหลายประเภทเหมือนกันนะคุณโมไนย
สุรานี่ก็มีการแยกประเภทการจัดเก็บเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่มีการพุ่งเป้าไปมากที่สุดในการจัดเก็บครั้งนี้ก็คือการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตตามปริมาณ
ค่ะ
อย่างสุราขาวนี่ของเดิมเก็บอยู่120 บาทต่อลิตรก็ขึ้นมาเป็น150 บาทต่อลิตรสุราผสมจาก300 บาทต่อลิตรก็ขึ้นมาเป็น350 บาทต่อลิตรส่วนสุราพิเศษนะครับมาจัดเก็บเพิ่มในส่วนของภาษีตามมูลค่าจาก 48% เป็น 50% แล้วก็บุหรี่นะครับอันนี้กราฟิกจะผิดนิดนึงนะฮะจาก 85% ที่จัดเก็บตามมูลค่าจะเพิ่มมาเป็น 87% และก็มีการจัดเก็บในส่วนของภาษีตามปริมาณด้วยเป็น 1 บาทต่อมวลซึ่งทางกรมสรรพสามิตเนี่ยเขาจะดูว่า ถ้าหากว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มีการจัดเก็บตัวไหนได้มากกว่ากันก็จะจัดเก็บตามตัวนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดจัดเก็บตามมูลค่าได้มากกว่าก็จะจัดเก็บตามมูลค่าแต่ถ้าเกิดว่าจัดเก็บตามปริมาณได้มากกว่าก็จะจัดเก็บตามปริมาณแต่เรื่องการจัดเก็บเนี่ยมีหลายคำถามที่ตามมาหลายอย่างนะครับตั้งแต่เรื่องของการกักตุนก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าอาจจะมีบางค่ายบางยี่ห้อกักตุนสินค้าเอาไว้หรือไม่เพราะฉะนั้นครับช่วงนี้ต้องพาไปตรวจสอบกันดูหน่อยรวมถึงผลและก็ทางการใช้เงินว่าทางกรมสรรพสามิตตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีเอาไว้
ค่ะ
มากน้อยขนาดไหนจากเงินที่จะได้ในครั้งนี้นะฮะ
ค่ะเพราะเขามีการคาดการณ์กันไว้เหมือนกันนะคะว่าถ้าหากจัดเก็บในอัตราแบบนี้แล้วคร่าวๆเนี่ยรายได้ภาษีตรงส่วนที่จัดเก็บเพิ่มทั้งเหล้าแล้วก็บุหรี่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นปีหนึ่งเนี่ยกว่าหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะคะมาดูกันหน่อยนะคะหลายคนคงอยากจะรู้ว่ายี่ห้ออะไรที่จัดเก็บบ้างไม่จัดเก็บบ้างนะคะไปดูในส่วนของเหล้ากันหน่อยถ้าหากว่าเป็น
ครับ
Black Label กับ Red Label เนี่ยเขาบอกว่าไม่เก็บนะเพราะว่ามีการจ่ายภาษีเต็มเพดานแล้ว
ครับ
นะคะแต่ที่จะมาจัดเก็บเนี่ยกระทบจริงๆเนี่ยก็จะเป็นสุราในยี่ห้อหงทองมังกรทองเช่นชุนนะคะแล้วก็เบรนท์285อันนี้เนี่ยเป็นสุราที่น่าจะได้รับผลกระทบนะคะส่วนบรันดีที่จะได้รับผลกระทบก็คือ Regency อันนี้เนี่ยน่าจะขึ้นสักประมาณ 2% ก็คือคิดคร่าวๆแล้วเนี่ยก็น่าจะขึ้นสักขวดละ10 บาทนั่นเองนะคะอันนี้เป็นยี่ห้อนะคะของ สุราต่างๆนะคะส่วนสุราขาวหรือว่าเหล้าขาวอันนี้นี่ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะคุณโมไนยอย่างที่บอกกันไปคือกรอบของการขึ้นในส่วนของเหล้าขาวเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณ 5-8 บาทนะคะก็ขึ้นอยู่กับส่วนผสมของปริมาณแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะถ้าหากว่าส่วนผสมเยอะก็จะจัดเก็บขึ้นเยอะหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปพูดคุยกันนะคะอยู่ในสายกับทางอธิบดีกรมสรรพสามิตอยู่ในสายกับคุณเบญจาหลุยเจริญเบญจาหลุยเจริญนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ท่านอธิบดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโมไนยและคุณธนวรรณค่ะ
เอาตัวแรกก่อนนะครับเรื่องของภาษีบุหรี่ครับทำไมทางกรมสรรพสามิตจึงเสนอจาก
ค่ะ
85 เป็น 87 ไม่เอาแบบเต็มเพดาน 90 ไปเลยฮะ
ในเรื่องหลักของการปรับขึ้นภาษีเนี่ยนะคะเราจะต้องดูถึงเรื่องความยืดหยุ่นของตัวสินค้าด้วยนะคะเพราะว่าหากเราปรับขึ้นไปทีเดียวเนี่ยมันก็จะเกิดการคือมันจะเหมือนกับตลาดจะช็อกแล้วก็อาจจะมีของที่มันไม่ถูกกฎหมายเพิ่มมากขึ้นนะคะดังนั้นหลักการในการปรับเราก็จึงต้องค่อยๆปรับนะคะแต่ทำนองเดียวกันเราไม่ได้ปรับเฉพาะในฐานของคิดตามมูลค่าเราเป็นการมีเก็บตามมวลด้วยค่ะตามปริมาณคือเก็บต่อมวลด้วยอะค่ะ
ครับทำไมถึงต้องมีการจัดเก็บต่อมวลในปริมาณด้วยฮะ
ค่ะ
คือเดิมเนี่ยนะคะเราเก็บตามมูลค่าอย่างเดียวแต่ตอนหลังเนี่ยจากผลงานวิจัยแล้วเนี่ยแล้วก็ดูจากในสากลแล้วเนี่ยบุหรี่ทุกมวลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ที่มีมูลค่าสูงหรือต่ำบุหรี่ที่ถูกหรือแพงทุกมวลเนี่ยทำลายสุขภาพเท่ากันหลักในการจัดเก็บก็คือจัดเก็บบุหรี่ที่ทำลายสุขภาพค่ะในฐานที่เท่ากันค่ะ
ค่ะแสดงว่าในอนาคตบุหรี่มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
ก็มีโอกาสค่ะ
ค่ะทีนี้หลักเกณฑ์ในการพิจารณาว่าเราจะปรับเพิ่มเมื่อไหร่ดูตรงจุดไหนคะ
ก็ดูในสภาพของสภาวะเศรษฐกิจด้วยไงนะคะแล้วก็ใน เนื่องจากว่าในปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีการปรับประมาณสัก5 ปีครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้ก็รวมระยะเวลาก็ประมาณ
ค่ะ
4-5 ปีแล้วล่ะค่ะที่ไม่ได้ปรับค่ะ
ครับ เอ๊ะอย่างตอนนี้ในตลาดส่วนใหญ่แล้วบุหรี่ของบ้านเราแล้วก็ของนอกเนี่ยนะครับถูกจัดเก็บตามมูลค่าเป็นหลักหรือว่าถูกจัดเก็บตามปริมาณเป็นหลักถ้าเกิดว่ามีการประกาศออกมาแบบนี้เนี่ยครับ
ถ้าประกาศอย่างนี้เนี่ยนะคะจะมีบุหรี่นำเข้าบางส่วนซึ่งแสดงมูลค่านำเข้าต่ำมากเนี่ยจะไปถูกขาปริมาณแทนค่ะ
ก็จะไปกันตรงส่วนนั้นได้ภาษีมาเพิ่ม
อืม
ค่ะ
ที่หลบเลี่ยงไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะแจ้งมูลค่าต่ำๆครับแล้วในส่วนของภาษีสุราล่ะครับที่มาของตัวเลขที่ปรับขึ้นมาจาก120เป็น150กับ300เป็น350จัดเก็บตามปริมาณเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราคำนวณจากอะไรบ้างครับ
คือเดิมเนี่ยนะคะภาษี สุราเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เราจะเก็บเต็มเพดานแล้วณขณะนี้เนี่ยมีสุราขาวซึ่งเราเก็บที่120 บาทเราก็ปรับเพิ่มเป็น150ค่ะ แล้วก็สุราผสมจาก300เป็น350
อืม
บาทค่ะ
ค่ะก่อนที่จะมีการอนุมัติออกมานี่เราเคยส่งสัญญาณไปให้กับบรรดาผู้ค้าต่างๆไหมคะ
อ๋อในเรื่องภาษีส่งไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเกิดการกักตุนค่ะ
ค่ะเรามั่นใจไหมคะว่าครั้งนี้ไม่มีการกักตุนเอาไว้ก่อนค่ะ
ก็เราก็พยายามทำดีที่สุดจะเห็นได้ว่าไม่เป็นข่าวอะค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเงียบมากเงียบมากเลยนะฮะก่อน
นี่หลัก
ค่ะ
ที่จะมีการประกาศออกมา
การเก็บภาษีที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะก็คือพออนุมัติปุ๊บนี่ก็คือมีผลทันทีเลยนะคะ
มีผลทันทีแล้วเมื่อคืนเราก็ออกไปเช็คสต็อกตอนเที่ยงคืนค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ออกไปใช่ฮะ
ก็ผลการเช็คสต็อกก็ เท่าที่ทางโรงงานก็อาจจะมีการคือตราบใดก็ตามสินค้าที่ยังไม่ขนออกจากโรงงานแล้วก็ยังผลิตและยังไม่ได้ขนออกเนี่ย
ค่ะ
พอวันนี้ปุ๊บต้องเสียภาษีในอัตราใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคืนพอตัดเวลาเที่ยงคืนปุ๊บเราก็ไปเช็คว่ามี ถ้ายังไม่ได้เอาออกที่จะเอาออกวันนี้ปุ๊บเนี่ยจะต้องเสียภาษีในเรทใหม่แล้วค่ะ
ค่ะทีนี้กลไกของราคาขายปลีกในตลาดหลังจากนี้นี่จะเป็นยังไงคะขึ้นอยู่แต่ละเจ้าหรือเปล่าคะ
คือก็คงเป็นในลักษณะนั้นนะคะเพราะว่าในการขึ้นอัตราภาษีเนี่ย ในแต่ละขวดและในแต่ละยี่ห้อเนี่ย การขึ้นก็ไม่เท่ากัน สมมุติว่าถ้าภาษีขึ้น3 บาทเนี่ยราคาขายเนี่ยถ้าเขาต้องการกำไรเท่าเดิมหรือเปล่าหรือจะยอมลดกำไรลงกว่าเดิมเนี่ยราคาก็อาจจะขึ้นไม่เท่ากับภาษีที่ขึ้น แต่ถ้ายังต้องการ กำไรเท่าเดิมก็อาจจะขึ้นเท่ากับภาษีที่ขึ้นไปนะคะ
ครับนอกจากการตรวจสต็อกตามโรงงานแล้วถ้าเกิดเป็นสต็อกที่อยู่ตามร้านค้าปลีกแล้วล่ะครับท่านฮะ
อ๋ออันนั้นเราไม่เก็บแล้วค่ะเพราะว่าหลักการเก็บภาษีสัมปทานมิตรเราเก็บเมื่อออกจากโรงงานค่ะ
อ๋อแต่ว่ามีโอกาสไหมที่บรรดาร้านค้าปลีกเขาจะไปปรับขึ้นราคาก่อนนะครับ
อืม
ใช่ค่ะอันนั้นเราถึงต้องทำอย่างเงียบนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการกักตุนนะคะท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของการจัดเก็บครั้งนี้เนี่ยเพดานสำหรับในส่วนของภาษีสุรา
ค่ะ
ในแบบปริมาณอันนี้ยังไม่เต็มเพดานใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่เต็มแล้วก็จะเหลือสุราขาวแล้วก็สุราผสมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แสดงว่ามีโอกาสที่ในอนาคตทางกรมต้องมีการเสนอขอปรับเพดานหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะซึ่งกรณีนั้นจะต้องเป็นการเสนอกฎหมายในระดับพรบนะคะ
ค่ะ
อันต้องใช้เวลาค่ะ
ค่ะการออกอัตราใหม่ออกมาแบบนี้นี่จะทำให้รายได้ของภาษีที่เราจะจัดเก็บได้นี่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้วแต่ละปีเท่าไหร่คะ
ในส่วนของสุราเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะคะประมาณ
ค่ะ
สัก 2-3 พันล้านนะคะต่อปีนะคะส่วนบุหรี่เนี่ยเราคาดว่าจะได้ประมาณสักประมาณ10,000 ล้านต่อปีค่ะ
เงินส่วนใหญ่ที่จัดเก็บมาได้นี่ต้องเอาไปใช้ในโครงการไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะท่านอธิบดี
อ๋อไม่มีค่ะเราส่งเป็นรายได้แผ่นดินหมดค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมีแนวโน้มที่จะมีการจัดเก็บภาษีตัวอื่นเพิ่มไหมคะ
คงบอกไม่ได้มั้งคะ
ค่ะ
แล้วอีกเรื่องนึงครับเรื่องของรถยนต์คันแรกนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยเกินกว่าความคาดการเอาไว้ของเราพอสมควรทีเดียว จำนวนนี่ขนาดไหนแล้วฮะ
ใช่ค่ะ คือณขณะนี้มียอดจองเข้ามาเนี่ยมียอดขอใช้สิทธิ์เข้ามาเนี่ยประมาณ 149,000 คันแล้วค่ะ
แต่ว่า
อัตราการเจริญเติบโตก็เร็วมากนะคะช่วงหลังๆนะคะ
คิดว่ายอดจะไปปิดท้ายเอาเนี่ยตัวเลขสุทธิน่าจะเป็นเท่าไหร่ฮะ
ก็น่าจะเป็นไปตามเป้าหมายนะคะคือเราขอดูจนถึงช่วงเดือนกันยาในสิ้นปีงบประมาณนี้ก่อนซึ่งเราคาดว่าในสิ้นปีงบประมาณนี้อาจจะถึง 170,000 หรือ 180,000 คันนะคะ
ครับซึ่งก็ต้องใช้งบประมาณที่เกินกว่าที่เราตั้งไว้
ค่ะ
30,000 ล้านบาทด้วยใช่ไหมครับ
ในงบประมาณอาจจะไม่เกินนะคะเพราะว่าเรา estimate แล้วในงบประมาณยังอยู่ภายใต้งบประมาณเท่าเดิมค่ะเนื่องจากว่า รถบางอย่างเนี่ยเสียภาษีไม่เยอะเช่นรถกระบะเนี่ยค่ะภาษีต่อคันอาจจะดูจำนวนคันแต่ว่าต่อคันไม่สูงนะคะอาจจะประมาณ 2-3 หมื่นบาท
อ๋อแม้ว่าจำนวนรถเนี่ยอาจจะตามเป้าหมายแต่ว่าการภาษีโดยรวมที่เราต้องคืนเขาเนี่ยก็น่าจะอยู่ในงบประมาณ
ใช่ค่ะเพราะขณะนี้เนี่ยเป็นเม็ดเงินที่ขอคืนที่เราดูอยู่เนี่ยก็ประมาณ11,000 10,000 ถึง 11,000 ค่ะณเวลานี้นะคะจากการยื่นขอใช้สิทธิ์150,000 คันเนี่ยค่ะ
ครับครับวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชัดเจนนะคุณโมไนย
ครับ
รายได้โดยรวมๆคร่าวๆนะผู้ชมจากการเก็บภาษีในอัตราใหม่ในครั้งนี้บุหรี่เนี่ยจะทำรายได้ให้กับรัฐเนี่ยประมาณ10,000 ล้านต่อปีในส่วนของสุราเนี่ยประมาณ
อืม
2-3 พันล้านแต่ในอนาคตมีโอกาสที่จะไปขอขยับเพดานขึ้นนั่นหมายความว่ารายได้ตรงส่วนนี้มีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยรวมถึงบุหรี่ที่ตอนนี้เองขึ้นก็ยังไม่ได้ขึ้นเต็มเพดานนะคะเพราะฉะนั้นแนวโน้มที่คนดื่มเหล้าสูบบุหรี่ในอนาคตเนี่ยจะต้องจ่ายมากขึ้นเนี่ยก็มีสูงพอสมควร
ครับ
นะคะมาดูเรื่องของตัวเลขการส่งออกกันต่อเลยละกันนะคะหลังจากที่รัฐบาลเองพยายามที่จะคงเป้าการส่งออกในปี
ฮะ
2555 นี้ไว้ที่ 15% ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทางแบงก์ชาติเองเนี่ยออกมาปรับลดลงมาถึง 2 ครั้ง 2 คราล่าสุดลงมาอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย 7% นะคะและทางสภาพัฒน์เองก็เช่นกันค่ะที่มีการประเมินแล้วว่าตัวเลขการส่งออกของไทยในปี 2555 นี้น่าจะเติบโตอยู่สักประมาณ 7% นะคะทำให้มุมมองในฝั่งของรัฐบาลกับฝั่งของแบงก์ชาติก็ดีนะคะของสภาพัฒน์ก็ดีเนี่ยค่อนข้างจะเป็นมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยทางคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าตัวเลขการส่งออกเนี่ยถ้าหากไปดูกันจริงๆจังๆเนี่ยโอกาสถึง 15เนี่ยมันก็คงจะมีน้อยเหมือนกันนะคะคุณกิติรัตน์เมื่อวานให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า
อืม
ดูแนวโน้มเนี่ยการส่งออกของไทยเนี่ยน่าจะโตไม่ต่ำกว่า 9% นะคะก็คือลดลงมาจาก 15 ถึง 9 นั่นเองนะคะเพราะว่าการส่งออกในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยไม่ค่อยจะดีส่วนไตรมาส 3 ไตรมาส 4 น่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะสาเหตุที่ไทยส่งออกได้น้อยในปีนี้คุณกิติรัตน์บอกนะคะว่ามาจากความสามารถในการผลิตของไทยที่ตอนนี้ยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มร้อยนะคะเพราะว่าปลายปีที่ผ่านมาเราเจอน้ำท่วมไปความต้องการสินค้าในตลาดโลกก็ลดลงตามด้วยเพราะว่าเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจในยูโรโซนรวมถึงฝั่งของสหรัฐเองเศรษฐกิจของเขาก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นก็คาดว่าส่งออกก็น่าจะโตประมาณนี้แหละค่ะที่ 9% นะคะแต่ GDP ยังคงเป้าไว้ที่ 7% ถึงแม้ว่าหลายสำนักเนี่ยจะมีการปรับตัวเลขใหม่ให้เฉลี่ยสัก 5-6 นะคะแต่ในมุมของฝั่งรัฐเนี่ยยังมองว่าน่าจะโตสักประมาณ 7% นะคะ
ดูแล้วก็ยังขัดกันอยู่นะฮะทั้งที่เรื่องของการส่งออกนั้นกินส่วนแบ่งใน GDP มากที่สุดถึง 70% แล้วคุณกิติรัตน์คาดว่าการส่งออกเนี่ยจะโตน้อยลงจากโต
ค่ะ
15 เหลือ 9% แต่ยังคง GDP เอาไว้เท่าเดิมที่ 7%
ก็ต้องเรียกได้ว่าอาจจะไปปรับลดอีกทีในช่วงนึงที่หลายๆสำนักมีการลดจริงๆนะคะอยู่ในภาวะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะลดลงนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวช่วงนี้
จะพักกันก่อนละกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับพลาดไม่ได้เพราะว่าหุ้นไทยเมื่อวานนี้ยืนอยู่เหนือ
ค่ะ
1,230 จุดได้สำเร็จไปดูซิว่าวันนี้จะยืนได้ต่อหรือว่าจะปรับลดลงแล้วติดตามช่วงหน้าครับ